ohowowgood ธนาคารสินค้า OhoAI ผู้ช่วยคุณ ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาต บอกบุญ แนะนำบุญ ในวันนี้ ศรัทธาบุญ ทำบุญ บอกบุญ แนะนำบุญ รับบุญ ทุกวัน ทุกอาทิตย์ ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน ทุกปี ตามกำลังศรัทธา และความเหมาะสม ตักบาตร ออนไลน์ มีความศรัทธา มีความสุข มีความอิ่มเอม อิ่มอก อิ่มใจ สุขภาพ แข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา สาธุ ทำบุญ โดยการส่ง ขนมเปี๊ยะ กาแฟดริป สิ่งของหรือปัจจัยอื่นๆ ถวาย มอบให้ วัด โรงเรียนวัด มูลนิธิเด็ก และมูลนิธิอื่นๆ ได้สร้าง เส้นทางบุญ มากมาย อาทิเช่น ได้บุญจากการสนับสนุน เกษตรกร ชาวไร่ ผู้ปลูกกาแฟ และพืชผลอื่นๆ สาธุ ได้บุญจากการสนับสนุน สินค้า ชุมชนโอท็อป ผู้ผลิตขนมเปี๊ยะ และสินค้าปัจจัยอื่นๆ อีกหลากหลาย สาธุ ได้บุญจากการสร้างงาน สร้างรายได้ ให้กับร้านค้าที่ช่วยส่งเสริม บอกบุญ แนะนำบุญ สาธุ ได้บุญจากการสร้างงาน สร้างรายได้ ให้กับผู้ส่งของ สาธุ ได้บุญจากการมอบถวาย กาแฟ ขนมเปี๊ยะ หรือสิ่งของ ปัจจัยอื่นๆให้ วัด โรงเรียนวัด มูลนิธิเด็ก และมูลนิธิอื่นๆ สาธุ ได้บุญจากการสนับสนุน บุคลากร ที่ได้ทำหน้าที่ ดูแลเด็ก ดูแลบุคคลพิเศษ ดูแลและพัฒนาองค์กร ในมูลนิธิต่างๆ สาธุ ศรัทธาบุญ ทำบุญ บอกบุญ แนะนำบุญ รับบุญ ทุกวัน ทุกอาทิตย์ ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน ทุกปี ตามกำลังศรัทธา และความเหมาะสม ขอบคุณ จิตศรัทธา สร้างกุศลบุญ ที่มหัศจรรย์ แก่ ผู้ให้และผู้รับ สาธุ ohowowgood ธนาคารสินค้า ร้านนี้รับบุญ สนใจทำบุญ บอกบุญ แนะนำบุญ ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ